กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด Rittidet supiraitorn หนึ่งเก้าสี่ ครั้งที่ ยี่สิบห้า วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Rittidet สบายจิต ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลาย เทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca.
อัตโขจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตทังวสีเอยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิโลตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัจจเปติหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลธาตุหิ เทวตายิภเวนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจา ยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาปัสยมติ อัตโขตาเทวตาสยทัปปินามะภลวาปุริโสสมะจิตังวาพหังปัสสารยะปัสสาริตังวาพหัง สมิชยะเอวะเมวัตถุทาวาเสสุเทเวสุอัตตลหิตาภควโตปุระโตปุตุลังสุ อัตโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอทังสุเอกามันตังตะโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโยปวนัสมิงเทวกยาสมาคตัม อาคตมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทังถุจิตตังอัตโนอุจุกมะกังสุสลาทิวะเนตานิกเหตวะอินทริยานิลักขันติปฏิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาบริคังอินทคีลังโอหันจามะเมชาเตจรันติตุทาวิมาลาจักขุมตาสุตตาสุสุนคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสันติอปยภูยิงปหายะปะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติ อัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตภลวาเยวะเทวตาสันนิปริตาอหิสุงสยธาปิมยังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตนังเอตภลวาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสติสยธาปิมยังเอตระหิเยปิอจิกิสมิภิกขเวเทวกายนัง นามานิจิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเตสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาตุกังมนสิกโรธาภาสิสมิติ เอวัมเพนเตติโคเตภิกขุภควโตวัจจโสสุงภควาเอตทโวจา สีโลกัมลุตกัสสามิยถาภุมาตถาสิตา เยสิตาคิริขบัลลึงมหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันเลนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาเวลาพินโยปัจจเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวก ยาอภิกันตาเตวิชาถภิกขโวเตจะอัตวกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุละหูยนังอมนุสานะทัสนังอปเกสตามัทคุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกเอ นตามัทคุงทิสาสภาพุทธา อหุงนจสพังอภิญญายะววคิตวันรัจโคมาตโตมันยิสัทธาสาวเกสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิกิระหิอนุปุวโส สัตตสหัสสาวะยักขาภูมา กปิลวัฏฏวา อิทธิมันโตชุติวันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมนาภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติวันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมนาภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง ตาตาคิลาติสหัสสายะขานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติวันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมนาภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง อิเตเตโสราสสหัสสายะขานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติวันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมนาภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวสามิตาปัจจัสสตายะขานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติวันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมนาภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง กุมพิโรราชหิโกเวปุรัสสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังพยุรุปาสติกุมพิโรราชหิโกโสปคาสมิติวนังปุริมัญจทิสังราชาทัตตลโทปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลังอิทธิมันโตชุติมันโตนวัตโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรูลโหตปสาสติกุมพัฒานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลา อิทธิมันโตชุติวันโตนวัตโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทธิมันโตชุติวันโตนวัตโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรสัพพสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโออินทนามามหาปลาอิทธิมันโตชุติวันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ปุริมัทิสังทัตตลโททักขิเนนะวิรุณหโกวัชชิเวนะวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสัง จัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาตันทลมนาอัทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาสทามายากุเวนตุเววันทุวิปูจวิพุโตจหะจันทโนกมเสโทจกินนุมันทุนิมันทุจปานาโทโอปมัญโยจเทวสุโตจมัตเตลิจิตตเสโนจกันทโพนโรชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุวิวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหะ ราชุภิโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังอัฏฐโคนาภาสานาคาเวสาลาสหตัญชกากรรมสัตตลาอาคูปยาคาสหยติพิยามุนาทตลัทธาจะ อาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะ สมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหารันติทิชา ทิพาทิชาปคิวิสุทธิจักขุเวหายสาเตวนะมัจจปตาจิตลาจินตุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทา นาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมากสิพุทโธสนาหาหิวาจาหิ อุปวะหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิราเตนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคัสสาวิปัจจิติสุจิติจะปหาลาโทนมุจีสหสตัญจะผลิตปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังละหุพัตมุปะขมุงสมยุทานิพัตันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายุตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจัสสา สหปวุต ยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสสิเต ทัสทากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสโสมณิสาเทวาจันทมคุปุรคิตา สุยโสมณิสาเทวาสุยมคุปุรคิตานัคตานิปุรคิตวาอาคุมันทรวาหกาวสุนังวาสโรเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสสิเตทัสทากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสห ธรรมาจะอาจุตาจะเนสกาโสเลยยาลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนมโตยัสสิโนวัฒวนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาคิทาปสุริกาอาคูอาคูมโนปทุติกาอัฏฐคูหรโยเย โยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสทากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมโตชุติวันโตวันนะโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมติวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะสหอุตตะขยหะปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหรกชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภวิสติทัสสิเตทัสทากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมโตชุติวันโตวันนะโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมติวนัง เคมิยาดุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสทาโชตินามาจะอาสวานิมาลรติโนอโคอัฏฐคูปะละ นิมิตาทัสสิเตทัสทากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมโตชุติวันโตวันนะโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนันตวันนิโนนามันวะเยนะอคัญยุงเยจันเยสติราสหปวุชตาติมคีลังโอทัตตินามนาสวัง ทักเคมคตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามะปรมโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมโลติโสจะโสภคาสมิติวนัง สหัสสะพามะโลกานังมหาปมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมกายโยสัสสิโส ทัสเสถะอิสระอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจัตเพอภิกันเตสินเทเทเทเวสภามะเกมะละเสนาอภิกามิปัสสะกนะหัสสะมันทมัน มันทิยังเอถะคณหัตถะพันธะลักเขนะพันธมัทโวสมันตาปริวาเลถะโมมาโวโมจิตถะโคจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปันนินาตลามหันจะสลังกตวานเพระวังยถาปวุสโกมิโคทัตตายันโทสวิจุโกตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญาววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทมระเสนาอภิกันตาเตวิชราภิกขโว เตจะอัตตะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาลักเขหิปะกมงเนสังโลมปิชโยงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหปุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธตัสสะ เตชะสะรัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทเทวา นารายะปะระเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจตุโลกา จะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะ ชัยยะประสิทธิพรตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยชยคคนละตนละนิสัยนิไลไส เสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรสมภีนาเคน ทักนาคีปีศาจจะภูตะกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตา ชยชยจัมปาทะจัมปาทินาคกุลละคันโทกชยชยขัจจคนนตุลงสุกะระภุชงสีหพยคะทีปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกลาศลัญญาภวเคชยชยวรุณยักเคชยชยลัคเสสุรภุชเตชา ชยชยพัมเมนทคนาชยชยราชาธิราชาใจชยชยปทวิงสพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพามาสุระโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรจะว วรุโนปิจะอัคคีวายโยจะปาปุชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัตตา รสามหา เทวาสิทธิตาปสาอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชโยลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัย โสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุ เตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสะจาปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสะจาปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสะจาปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตป โมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสะจาปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสะจาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมะโต อะยัง มะรัสสะ จะปิ จะปะปิมะโต ปะราชโย อุโกสยัม โพธิมันเต ปโมทิตา ชยตถา สัพพมะคะนามหิสิโน ชยันโต โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสวทาวิโปคะเลอภิสิเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคะลังสุปภาตังสุหุติตังสุกโนสุมุหุโตจะสุยิทังพามจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะวันตเท ปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิสตาติคายุตตาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฏฐายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัตถวา เตสังวิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถายะหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอะระเมตระโคภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวภทันเตติเตภิกขุภควโตปจัสสสงภควาเอตทโวจา อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะ สาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตนิกโรติตเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวา สาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารา ทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัจจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัจจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะวาคะเมย ยะนปฏิกังขีอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตติตมหิอนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุภลูหะเยบุคคล ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่จะต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโน สังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตตุติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียก ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุลังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวาตะสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นความสุขยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและจะกำลังจะตาย ตเถวะหังมะริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ปะเตหิ กตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโต เยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตา ทีฆายุตาสตาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยคา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามะตินังสมิทชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา บทสวดปัตติทานคาถา ยาทายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ตุเปคะเลโพธิตะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสะนิคามาจะอิสลาตปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะตสัมภวาสังเสรจตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังตตุจิลังสตังธัมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆสม โหตุสมโควะอัตตายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมภปุยยามะอัป ธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิทปานิโนเอพุทธศาสเน สัมมาทาลังปเวจันโตกะเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะเนงมาตาปิตาจะตระชังนิจังละคันติปุตตะกังเอทวังธัมเมนะราชโนปชังละคันตุ สัพพทา บท สวดเทวตาอุโยคณคาถา ทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติติยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ